ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามจันทบุรีท่านก็ออกมาบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ขอให้ทุกท่านมั่นใจนะคะว่าจันทบุรีนั้นมีเตียงเพียงพอในการรองรับผู้ป่วยอย่างแน่นอนค่ะ โดยแพทย์หญิงกนกกรสวัสดิชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามจันทร์ประชาร่วมใจบ้านจันทเขมอำเภอเขาคิชกูฏจันทบุรีรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์สองโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี โดยคุณหมอนะคะเปิดเผยเลยค่ะว่าจากกระแสข่าวที่ออกมาส่งผลต่อความมั่นใจของประชาชนเป็นอย่างมากในเรื่องเตียงรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เต็มนะมีกระแสออกมา ทั้งนี้เลยอยากจะขอชี้แจงค่ะว่าโรงพยาบาลสนามจันทร์ประชาร่วมใจบ้านจันทเขมนั้นรับได้ทั้งหมด สองร้อยสิบ เตียงมีเตียงว่างกว่า หนึ่งร้อย เตียงนะคะและจากกระแสข่าวที่ว่าเตียงเต็มไม่เป็นความจริงเลยค่ะและนอกจากนี้ ทางจังหวัดยังมีเตียงว่างรองรับผู้ป่วยเพียงพอทั้งโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนและโรงพยาบาลสนามที่มีเตียงรองรับผู้ป่วยรวมแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยห้า เตียงส่วน Hospital ก็มีแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตที่จะต้องเปิดใช้ Hospital เนื่องจากเตียงรักษาผู้ป่วยนั้นยังคงมีว่างเพียงพออย่างแน่นอนอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการบริหารจัดการบุคลากรทางการแพทย์ค่ะโดยคนที่ไปประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสนามนั้นก็จะเป็นคุณหมอที่เป็นทีมจากโรงพยาบาลชุมชนทั้งจังหวัดรวมถึงพยาบาลนักวิชาการและสุขาภิบาลเป็นการรวมตัวกันของทั้งจังหวัดค่ะให้มาช่วยกันคุณหมอและพยาบาลจากโรงพยาบาลชุมชนแล้วก็จะมีหมอจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าไปช่วยด้วยแต่ว่าณตอนนี้นะคะในปัจจุบันนี้เนี่ยโรงพยาบาลชุมชนก็มีการเปิดรับคนไข้โควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นเหมือนกันอย่างที่โรงพยาบาลสองพี่น้องโรงพยาบาลเขาสุกิมโรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนและโรงพยาบาลแหลมสิงห์ เพราะฉะนั้นค่ะในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์อัตรากำลังของที่จะมาสลับสับเปลี่ยนที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยก็มีน้อยลง ทั้งนี้จึงต้องใช้บุคลากรของโรงพยาบาลพระปกเกล้ามากขึ้นแต่ก็ยังสามารถบริหารจัดการได้ในระบบหมุนเวียนบุคลากรกันซึ่งก็อาจจะทำให้บุคลากรทางการแพทย์นั้นเหนื่อยเพิ่มขึ้นเหนื่อยมากขึ้นหน่อยแต่ทุกท่านค่ะก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้โรคโควิด สิบเก้า นั้นหายไปจากจังหวัดจันทบุรีโดยเร็วที่สุดค่ะ
ในปัจจุบันนี้ โรงพยาบาลชุมชนมีการเปิด รับคนไข้โควิดเพิ่มขึ้นนะคะที่มีคือจากโรงพยาบาลสองพี่น้องแล้วยังมีโรงพยาบาลเขาสุกิมโรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนโรงพยาบาลแหลมสิงห์เป็นสี่โรงเพราะฉะนั้นอัตรากำลังที่จะมาช่วยโรงพยาบาลสนามก็จะน้อยลง ก็จะมีปัญหานิดนึงว่าก็ต้องใช้คน ใช้คนเยอะขึ้นนะคะใช้คนของพระปกเกล้าเยอะขึ้นนะคะเออยังจัดการได้อยู่ค่ะนะแต่ว่าคนก็จะ หมุนเวียนกันเหนื่อยนิดนึงค่ะ